น้องเริ่มวิ่ง
เริ่มวิ่งตอนที่มาถึงตรงนี้แล้วครับ เพราะว่ามองเห็นว่าเห็นถือมีด
อ๋อ
ถือมีด แล้วก็มาจอดตรงนี้ แล้วก็โยนโยนแก้วใส่ก่อน
เออ
โยนแก้วใส่
อ๋อ
ใส่ คุณ
ตอนนั้นครูอยู่ตรงไหนครับ
คุณ ใช่ครับ ตอนนั้นผมอยู่ที่หน้าเสาธงครับ ก็เคารพธงชาติปกติ
เห็นเหตุการณ์ใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณครูทำไงครับกันนะ
แล้ว ก็พาเด็กวิ่งครับ ครูผู้หญิงก็พาเด็กขึ้นห้อง ผมก็เก็บตกเด็กที่เหลือ แล้วก็พาเข้าห้อง
อืม
ครับ
แล้วน้อง
ตอนนั้น
ๆ
ตอนนั้นเด็กเป็นยังไงครับอาการเด็ก
ก็เด็กก็ อยู่ในเหตุ <laughs> มันหวาดกลัวครับร้องไห้ร้องไห้เกือบหมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วครูโดนตรงไหนไหม
ก็
ครูได้เข้าประชิดตัวไหม
ก็ ก็จะมา มาเจอเจอผมตรงตรงหน้าหน้าอาคารครับ เพราะว่ามีเด็กสองคนน่ะที่ที่เข้าห้องขึ้นไปบนนั้นไม่ทัน
อืม
เขาก็มาประชิดตัวเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็เลยจับมือเด็กไว้ เหวี่ยงเด็กไปข้างหลัง แล้วก็หลบมีดมีดก็ฟู่มาอย่างเงี้ยครับบังมีด
ไหนดูมือนะครับดูมือหน่อยครับ
อันนี้บังมีด
โอ๊ย คุณครูเก่งมาก
แล้วก็ล้ม ตอนหลบล้มลื่นล้ม ลงศอกลง
ไหน คุณครูยกนิ่งๆไว้หน่อยครับ จุดที่เป็นแผลนะครับ
เนี่ยครับเป็นแผล
เออ
นิ่งๆไว้ครับ
ครับ แล้วก็สู้กันอยู่สักพัก แล้วชาวบ้านก็ก็มาตรงรั้วครับ
อืม
มาตะโกนตะโกนว่าว่าอย่าฟันหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็หันไป
อ๋อ
ได้จังหวะผมก็วิ่งปีนรั้วออกไป
อา คือจริง ๆ ตอนนี้จังหวัดชัยภูมิเนี่ยได้ ทำตามนโยบายของทางกระ เอ่อ รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล ซึ่งมี สิบหก ฐานความผิด ซึ่งยาเสพติดเนี่ยเป็น หนึ่ง ใน สิบหก ฐานความผิดแรง ซึ่งจังหวัดนี้ก็ยังต้องยกระดับมากขึ้นไปอีกเนาะ ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยก็ อันนี้ในทาง ทางศึกษาธิการจังหวัดเนี่ย ท่านผอ.เขตสองเนี่ย ท่านก็มาด้วย เดี๋ยวเราจะต้องยกระดับไปอีก เพราะว่าในโรงเรียนเด็กเล็กเนี่ยค่ะ จะต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กๆ แล้วก็ต้องอาจจะต้องมีการซักซ้อม
อืม
เมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นต้องมีแผนเผชิญเหตุ แล้วก็ต้องมีคุณครูที่ได้รับมอบหมายที่จะต้องดูแลเด็กๆอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ แล้ว
ครับ
การซักซ้อมเนี่ยมันจะทำให้แผน เอ่อ การเผชิญเหตุร้ายเนี่ยมันอาจจะมีความที่เรียกว่ารัดกุมมากขึ้น
ก็ต้องให้โรงเรียนหามาตรการป้องกันความปลอดภัยของเด็กนักเรียนให้มากที่สุดนะครับ
อืม
หนึ่งต้องมี เวรยามคอยดูแลตอนเช้า ตอนเย็นไอ้ทำนองนี้ครับ
อืม อืม
เพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนทุกๆคน
ครับ
พอเด็กมันยังน้อยอยู่ป หนึ่งถึงป หกก็ยังน้อยแล้วอนุบาลเล็กก็มี
อืม
หลายหลายคนอยู่
อืม
ผู้ปกครองก็เป็นห่วงตัวนี้
อืม อืม
ตัวนี้มากเหมือนกันนะครับ
โอเคครับ
เพราะเด็กที ไม่รู้ภาษาวิ่งไม่ทันก็อาจจะเกิดเหตุร้ายได้
อืม อืม
เกิดคนไหนโตหน่อยป ห้า ป หกก็เอาตัวรอดได้ก็พาน้องๆวิ่งไปก็ถือว่าดีครับ
ครับ
ไกลค่ะ เดี๋ยวเอารถไป
เออเอารถไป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 เลยดีผมมานั่งรอกันอยู่ครูผู้หญิง
ลุงไปฟังหน่อย
ไม่ครับอยู่
แถวอยู่กับกับพี่เขาครับ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เขาก็ขี่รถ
เข้ามาเองเลยครับมันผ่านสนามหญ้ามาเลยครับ
เหรอ เหรอ
แล้วก็มาเลื่อนรถตรงศาลา
โอ้เหรอ แล้วยังไงต่อลูกคันนี้
เออไม่ตอนนั้นผมเข้าแถวอยู่ครูยังไม่ได้พูดอะไรครับ
แล้วพวกหนูอยู่ยังไงลูก แล้วพวกหนูอยู่ยังไง
ผมนั่งเข้าแถวอยู่ครับ แล้วทีนี้ แถวผมไป
ครับแล้วทีนี้ผมก็วิ่งเข้าห้องเลยครับ